สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ LaoKornNorn ค่ำคืนนี้ คุณเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะเดินทางไปกับเรา เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย มันบางและเบาจนแทบมองไม่เห็น หลายท่านคงคุ้นเคยกับจังหวัดระยอง ภาพของทะเลสวย น้ำใส หาดทรายขาว ผลไม้รสเลิศ นั่นคือภาพจำที่เราทุกคนต่างก็รู้จักดี แต่ในค่ำคืนนี้ เราจะพาทุกท่านออกห่างจากแสงสีและเสียงคลื่น ลึกเข้าไป ลึกเข้าไปในแผ่นดิน ไปยังชุมชนเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ซุกซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบสงบ หมู่บ้านที่ภายนอกก็ดูเหมือนหมู่บ้านชนบททั่วไปในยามกลางวัน แต่เมื่อไรก็ตามที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เมื่อความมืดมิดโรยตัวลงมาปกคลุม ที่แห่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างรู้ดี พวกเขารู้ว่าแผ่นดินที่พวกเขาเหยียบย่ำ ถนนที่พวกเขาใช้สัญจร มันไม่ได้ถูกสร้างไว้ให้กับคนเพียงอย่างเดียว ณ ที่แห่งนี้คือทางผีผ่าน เป็นเส้นทางโบราณที่ถูกสงวนไว้สำหรับขบวนแห่แห่งรัตติกาล สำหรับเหล่าดวงวิญญาณ ภูตผี และสัมภเวสี คืนนี้ LaoKornNorn จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศที่น่าขนลุกของหมู่บ้านทางผีผ่าน จังหวัดระยองครับ
หากจะกล่าวถึงคำว่าทางผีผ่าน คนโบราณท่านหมายถึง เส้นทาง หรืออาณาเขตที่เหล่าดวงวิญญาณใช้สัญจร มันอาจจะเป็นทางเชื่อมระหว่างภพภูมิ หรือเป็นเส้นทางดั้งเดิมที่พวกเขาเคยใช้เมื่อครั้งยังมีชีวิต และพวกเขาก็ยังคงใช้มันอยู่ แม้ร่างกายจะสูญสลายไปแล้วก็ตาม สำหรับหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ในจังหวัดระยอง ตำนานของมันเก่าแก่ยิ่งกว่าตัวชุมชนเสียอีก ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาว่า ก่อนที่ผู้คนจะเริ่มเข้ามาจับจองตั้งถิ่นฐาน พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นป่ารกชัฏ และเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเดินทัพโบราณ บ้างก็ว่าเป็นสมรภูมิเก่า ที่ซึ่งเลือดเนื้อและชีวิตนับร้อยนับพันได้หลั่งรินลงบนผืนดิน บ้างก็ว่าเป็นป่าช้าเก่า สถานที่ทิ้งร่างไร้วิญญาณของผู้ที่จากไปอย่างโดดเดี่ยว ไม่ว่าประวัติศาสตร์ที่แท้จริงจะเป็นเช่นไร สิ่งที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันคือ อาถรรพ์ อาถรรพ์ที่รุนแรงและยังคงชัดเจน ลองจินตนาการตามผมนะครับ เมื่อเวลาโพล้เพล้มาเยือน แสงสุดท้ายของวันกำลังจะหมดไป ความเงียบจะเริ่มเข้ามามีบทบาท มันไม่ใช่ความเงียบที่สงบ แต่มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้ง เป็นความเงียบที่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคอย ชาวบ้านที่นี่จะรีบปิดประตูหน้าต่างตั้งแต่หัวค่ำ พวกเขาจะไม่ส่งเสียงดัง ลูกเด็กเล็กแดงจะถูกกำชับไม่ให้ออกไปวิ่งเล่นนอกชายคา ไม่ใช่เพราะกลัวสัตว์ร้าย แต่พวกเขากลัวสิ่งอื่น บรรยากาศในหมู่บ้านแห่งนี้ในยามค่ำคืน มันช่างวังเวงอย่างบอกไม่ถูก คุณจะได้ยินเพียงเสียงแมลงกลางคืน แต่บางครั้งเสียงเหล่านั้นก็จะเงียบกริบไปพร้อมๆ กัน ราวกับว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังเคลื่อนผ่าน สายลมที่พัดผ่านยอดไม้ก็ไม่ได้ฟังดูปกติ มันฟังดูคล้ายเสียงคนกระซิบ หรือเสียงโหยหวนจางๆ ที่แว่วมาจากที่ไกลๆ ความมืดที่นี่ มันไม่ใช่แค่ไม่มีแสงสว่าง แต่มันคือความมืดที่มีตัวตน มันหนา มันเย็น และมันจ้องมองคุณกลับมา ชาวบ้านที่นี่มีกฎเหล็กที่ยึดถือกันมา 1. เมื่อได้ยินเสียงแปลกปลอมยามวิกาล ห้ามทัก 2. หากจำเป็นต้องออกนอกบ้านในคืนเดือนมืด ห้ามมองไปในความมืดโดยตรง 3. และสำคัญที่สุดคือ ห้ามพูดจาท้าทายหรือลบหลู่ต่อเจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเขาเชื่อว่าในคืนเดือนมืด คืนที่แสงจันทร์ไม่อาจสาดส่องลงมาถึงดิน ขบวนนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัว ขบวนแห่ของเหล่าภูตผีและสัมภเวสี พวกเขาจะเดินทางไปตามเส้นทางโบราณสายนี้ ผ่านทุ่งนา ผ่านป่าละเมาะ และผ่านกลางหมู่บ้าน พวกเขาไม่ได้มาเพื่อทำร้าย พวกเขาแค่ผ่านทาง ตราบใดที่คนเป็นนั้นไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทางของพวกเขา แต่คุณก็รู้ใช่ไหมครับ โลกเราใบนี้ไม่เคยขาดคนที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือความเชื่อ ไม่เคยขาดคนที่อยากจะลองดี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าอันน่าขนหัวลุกที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ณ หมู่บ้านทางผีผ่าน
เรื่องราวเหล่านี้ ถูกเล่าขานกันปากต่อปากในวงเล่า ในลานบ้าน ถูกกระซิบกระซาบในความมืด มันคือประสบการณ์ตรงของผู้ที่เผลอและผู้ที่ตั้งใจ เรื่องแรกเป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง เราสมมุติชื่อเขาว่าเอก เอกไม่ใช่คนในพื้นที่ เขาเป็นญาติของชาวบ้านที่เดินทางมาเยี่ยมเยียน แน่นอนว่าเมื่อเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับทางผีผ่าน และขบวนแห่ภูตผี เขาก็หัวเราะ เขาคือคนรุ่นใหม่ เขาไม่เชื่อเรื่องไร้สาระเหล่านี้ คืนหนึ่งเป็นคืนเดือนแรม มืดสนิท เอกนั่งดื่มสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนที่ระเบียงบ้าน ในขณะที่เสียงพูดคุยเริ่มซาลง พวกเขาก็ได้ยิน มันเริ่มจากเสียงแผ่วเบา เสียงเหมือนคนกลุ่มใหญ่กำลังเดินเท้า เสียงเหมือนเกราะไม้กระทบกัน และที่น่าขนลุกที่สุดคือเสียงดนตรี เป็นเสียงปี่ เสียงกลอง ที่ฟังดูโหยหวนและผิดเพี้ยน มันดังแว่วมา ลอยมาตามลม ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของบ้านหน้าซีดเผือด พวกเขารีบยกมือไหว้ท่วมหัว ปากก็พึมพำขอขมา พลางกวักมือเรียกให้ทุกคนรีบเข้าบ้าน และปิดประตูให้สนิท ขบวนเขามาแล้ว อย่ามอง อย่าทัก แต่เอกด้วยความคึกคะนอง เขากล่าวขึ้นมาด้วยเสียงอันดัง ผีเผลออะไรกันลง สมัยนี้แล้ว สงสัยหมู่บ้านข้างๆ เขาซ้อมดนตรีกันมากกว่า สิ้นเสียงของเขา เสียงดนตรีและเสียงเดินเท้าที่เคยได้ยิน พลันหยุดกึกลงทันที ความเงียบที่เข้ามาแทนที่ มันน่าสะพรึงยิ่งกว่าเสียงใด มันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ทันใดนั้น โครม เสียงดังลั่นราวกับมีของหนักตกลงบนหลังคาบ้าน ทุกคนสะดุ้งสุดตัว ตามด้วยเสียงเหมือนมีคนหรือบางอย่างกำลังวิ่งวนอยู่รอบบ้าน เสียงฝีเท้าหนักๆ หลายสิบ หรืออาจจะหลายร้อย สุนัขที่เคยเห่าหอนอยู่ไกลๆ พลันเงียบเสียง เหลือเพียงเสียงครางหงิงงิงอย่างน่าเวทนา เอกหน้าซีด ความกล้าเมื่อครู่หายวับไปกับตา แต่ที่เลวร้ายที่สุดคือสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าประตู ประตูไม้เก่าแก่ของบ้านเริ่มสั่นไหว กึก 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 ไม่ใช่เสียงเคาะ มันคือเสียงขูด เสียงเหมือนเล็บยาวๆ หรืออะไรบางอย่างที่แหลมคมกำลังกรีดอยู่บนเนื้อไม้ ดังถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น พร้อมกับกลิ่น กลิ่นเหม็นอับ กลิ่นสาบ และกลิ่นธูปจางๆ ที่ชวนอาเจียน มันคือค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของพวกเขา เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างกลับสู่ปกติ ยกเว้นรอยขูด รอยขูดลึกยาวที่ปรากฏอยู่เต็มบานประตู และเอก เขาจับไข้หัวโกร๋น เพ้อไม่เป็นภาษา 3 วัน 3 คืน เขาเพ้อถึงคนใส่ชุดโบราณ ดวงตาที่โบ๋ลึก เขาเพ้อว่าพวกเขาโกรธ พวกเขาโกรธที่ไปขัดจังหวะ หลังจากไข้ลด เอกก็รีบเก็บข้าวของกลับกรุงเทพทันที โดยไม่แม้แต่จะร่ำลาใคร และเขาก็ไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของการท้าทาย แต่ก็มีเรื่องของผู้ที่ลบหลู่โดยไม่ตั้งใจเช่นกัน มีเรื่องเล่าถึงคนต่างถิ่นที่ขับรถเข้ามาในหมู่บ้านยามดึก เขาไม่รู้เส้นทางและไม่รู้ถึงกฎของที่นี่ ในค่ำคืนเดือนมืดเช่นกัน เขาขับรถมาตามถนนลูกรังเส้นเล็กๆ ที่ตัดผ่านกลางทุ่ง ไฟหน้ารถของเขาสาดไปปะทะกับบางสิ่งเบื้องหน้า เขาเห็นคนกลุ่มหนึ่ง ไม่ใช่แค่กลุ่ม แต่เป็นขบวนยาวเหยียด สุดลูกหูลูกตา พวกเขากำลังเดิน เดินอย่างช้าๆ การแต่งกายมันดูประหลาด บ้างก็เหมือนนักรบโบราณ บ้างก็นุ่งห่มผ้าเก่าขาดรุ่งริง บางร่างก็ดูไม่สมประกอบ แต่สิ่งที่ทำให้ชายคนนั้นแทบหยุดหายใจ คือใบหน้า ทุกใบหน้าที่หันมามองแสงไฟจากรถของเขา มันเรียบ บ้างก็โบ๋ บ้างก็มีเพียงรอยยิ้มที่ฉีกกว้าง แต่ไร้ดวงตา เขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แต่ด้วยสัญชาตญาณเขากดแตร แปรน เสียงแตรดังลั่นไปทั่วทุ่ง และนั่นคือความผิดพลาดมหันต์ ทันทีที่เสียงแตรดังขึ้น ขบวนทั้งขบวนก็หยุด ทุกร่าง ทุกเสียงเงาหันขวับมาทางรถของเขาพร้อมกัน โดยไม่ได้หันทั้งตัว หลายร่างแค่บิดแค่คอ เสียงกรอบ แกรบ ดังประสานกันจนน่าขนลุก ชายคนนั้นเหยียบคันเร่งมิด เขาขับฝ่าขบวนนั้นไป เขารู้สึกได้ถึงแรงปะทะ เขารู้สึกได้ถึงเสียงกรีดร้องที่ดังลั่น แต่เขาไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง เขารู้แค่ว่าเขาต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เขาขับรถไม่คิดชีวิตจนกระทั่งพ้นเขตหมู่บ้าน เมื่อตั้งสติได้ เขาจอดรถข้างทางและลงมาดูความเสียหาย สิ่งที่เขาพบไม่ใช่รอยเลือดหรือชิ้นส่วน แต่หน้ารถของเขาเต็มไปด้วยรอยมือ รอยมือเล็กใหญ่นับร้อย และเส้นผม เส้นผมยาวๆ สีเทาที่เหนียวและแข็งเหมือนลวด พันอยู่เต็มกระจังหน้ารถ เขาหนาวสะท้านไปทั้งตัว เขาไม่รู้ว่าเขาขับฝ่าอะไรมา แต่เขารู้ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่ออาณาเขตของคนเป็นไปทับซ้อนกับอาณาเขตของคนตาย และเมื่อคนเป็นกลายเป็นผู้บุกรุก คำถามคือ ทำไมต้องเป็นที่นี่ ทำไมอาถรรพ์ถึงยังคงรุนแรง แม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน ชาวบ้านบางคนเชื่อว่า ผืนดินแห่งนี้จำ มันจดจำทุกหยดเลือด ทุกเสียงกรีดร้อง ทุกความทรมานที่เคยเกิดขึ้น ณ ที่แห่งนี้ มันจดจำการเดินทางครั้งสุดท้ายของดวงวิญญาณเหล่านั้น และมันก็เปิดทางให้พวกเขาได้เดินทางซ้ำแล้วซ้ำเล่าในค่ำคืนที่โลกมืดมิดที่สุด บางตำนานก็เล่าไปไกลกว่านั้นว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่เป็นประตู ประตูที่เชื่อมต่อระหว่างมิติ ขบวนที่เห็นไม่ใช่แค่วิญญาณที่ตกค้าง แต่เป็นชาวเมืองลับแล หรือกองทัพแห่งความมืดที่กำลังเดินทางไปทำภารกิจบางอย่าง การที่เราไปพบเห็น คือการที่เราไปขวางพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา และการลบหลู่ก็คือการประกาศตัวเป็นศัตรู ในปัจจุบัน หมู่บ้านแห่งนี้อาจจะเจริญขึ้นบ้างแล้ว มีไฟฟ้า มีถนนที่ดีขึ้น แต่ความเชื่อและความยำเกรงยังคงฝังรากลึก คนเฒ่าคนแก่ยังคงสอนลูกหลานเหมือนเดิม อย่าทัก อย่าท้า และอย่ามอง มีผู้คนไม่น้อยที่พยายามจะไปพิสูจน์ กลุ่มวัยรุ่น หรือแม้แต่นักล่าท้าผีจากต่างถิ่น หลายคนกลับออกมาโดยที่ไม่เจออะไรเลย นั่นคือโชคดีของพวกเขา เพราะท่านอาจจะไม่ได้ต้อนรับทุกคน แต่หลายคนก็กลับออกมาพร้อมกับประสบการณ์ บางคนได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ทั้งๆที่ยืนอยู่คนเดียวกลางทุ่ง บางคนถ่ายภาพติดเงาประหลาดที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น และบางคนก็หลงทาง พวกเขาเดินวนอยู่ในป่าละเมาะเล็กๆ ที่ปกติใช้เวลาเดินไม่ถึง 10 นาที แต่พวกเขากลับหาทางออกไม่เจอเป็นเวลาหลายชั่วโมง ราวกับว่า เจ้าที่กำลังบังตา กำลังหยอกล้อ กำลังตักเตือนว่าอย่ามาล้ำเส้นในดินแดนที่ไม่ใช่ของตน เรื่องราวของหมู่บ้านทางผีผ่านแห่งนี้ สอนให้เราได้เรียนรู้ถึงการเคารพ เคารพในความเชื่อ เคารพในสถานที่ และเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น โลกนี้ยังมีเรื่องลึกลับอีกมากมาย ที่วิทยาศาสตร์อาจจะยังหาคำตอบไม่ได้ การที่เราไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง การที่เราไม่เชื่อก็ไม่ได้แปลว่าเราจะปลอดภัยจากการลบหลู่ ในค่ำคืนนี้ ขณะที่คุณกำลังจะหลับตาลง ลองเงี่ยหูฟัง ฟังเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างของคุณ ฟังเสียงกิ่งไม้ที่ไหวยวบยาบในความมืด คุณแน่ใจแล้วหรือว่าเสียงที่คุณได้ยินเป็นเพียงเสียงของธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นเสียงฝีเท้าของขบวนที่กำลังผ่านทางหน้าบ้านของคุณ สำหรับค่ำคืนนี้ LaoKornNorn คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันในค่ำคืนอันวังเวงนี้ คุณล่ะครับ มีเรื่องเล่าที่น่าขนลุก หรือมีสถานที่ลึกลับที่อยากให้เราไปสืบค้นเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอีกหรือไม่ อยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบเรื่องเล่าของเราในคืนนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา LaoKornNorn ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ขอให้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ